ทั้งคู่นี้ทำน้ำทะเลหวานกันมาแล้วนะคะบี้ทัศภาคแล้วก็กุ๊บกิ๊บนั่นเองเมื่อวานนี้แต่งงานแล้วจ้า
เออ
หลังจากคู่รักคนดังในวงการบันเทิงค่ะฉายาแพ็คคู่จิ๋ว 4G ตี๋ไวไฟกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทัศภาคควงกันเข้าประตูวิวาห์สุดหวานแบบศาสนาคริสต์ไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่โบสถ์เอแบคบางนาเนี่ยนะคะเมื่อค่ำวานนี้นะคะทั้งคู่รวมไปถึงทายาทในครรภ์ตอนนี้อยู่ในท้องด้วยนะ 4 เดือนแล้วควงกันไปจัดปาร์ตี้ฉลองวิวาห์สุดดื่มด่ำที่ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม อา
นะคะก็หลายคนเลยเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงตามไปด้วยนะคะบินตามไปเลยบินตรงไปที่ภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นดิวอริสราแมทภีรนีย์แต้วณฐพรรวมไปถึงพิธีกรรุ่นพี่สุดซี้วูดดี้ก็มา
อืม อา
ทั้งยังมีผู้จัดการดาราชื่อดังพี่เอสุภชัยไม่รู้ว่าหอบกระเป๋าไปด้วยหรือเปล่านะ
ค่ะ
ก็มากันด้วยเพื่อนพ้องในวงการแล้วก็นอกวงการอีกมากมายค่ะมาร่วมแสดงความยินดีพร้อมเป็นสักขีพยานรักของทั้งคู่นั่นเองค่ะ
อืม